บ้านสวนสอเจริญครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านสวนสอเจริญ เจ้าของสวนครับ เป็นเป็นเพิ่นเป็นแหล่ง
เชิญชม
อาจารย์อาจารย์พ่อน
ได้ครับผม
เรียนรู้เลยตรงนี้
ครับ
อืมบรรยากาศห่มมีแต่ต้นไม้
มันมันครับ
อันนี้เพาะหยังนี่ครับ
เออ อันนี้เม็ดผักหวานครับรองเท้าใส่เด็ดเลยครับผม
อืม
คือได้ตังค์บอก <laughs> เกียซื้อ
อันอันนี้บ่เวลาเพาะนะ
เออ
อันนี้เป็นต้นกล้าอย่างหน้าที่เขาเก็บเมล็ดมันมาก
ตัดเม็ดมัน
ไปไปเก็บไปเก็บเม็ดมันมา
ครับ
แม่นตัดแตะน้ำ
เตัดเอามาตัดแปะน้ำแล้วก็เพาะออกมาเป็นต้นกล้ามันก็บ่ได้ขึ้นเบิดตรงนี้เพราะว่ามันคือแปลงมันแปลงมันตาย
บ่ได้บ่ได้ขึ้นทุกอันเลย
เหรอ
แปลงมันเข้าบ่ได้เก็บมันแต่ที่แหลกมันหล่นมาทอกัน นี่ต้นกล้ายางนาเพาะลงเชื้อเห็ดเป็นต้นกล้าไม้ใหม่
เออ อืม
เดี๋ยวก็จะออกไปไว้สู่แดดที่นี่ก็เติมดินเฮ็ดดินใหม่ก็ให้ต้นเลี้ยงต้นใหญ่เพราะว่ามันมันลงเสือเห็ดไปรอบนึงเลย
อืม
อ่า
สร้างมนต์
ครับ
ห้าปีอ่ะ
ไผ่สร้างหม่นตรงนี้มันบ่หาหกปีหรอกผมแต่ปีหกสอง
สร้าง อุ้ยหน่อใหญ่เลยนี่ แต่หวานเลยหน่อไผ่นี่ผมว่า
ก็บ่ค่อยหวานดอกมันคงอาจจะบอกเป็นมันๆนั่นแหละก็เป็นนอไผ่ธรรมดา
อืม อืม
มันลำใหญ่แต่ว่าส่วนมากเขาจะไว้ใส่ลำเขาก็ที่ถามว่ากินนอกินได้บ่ก็กินได้นั่นแหละเขาก็บ่ค่อยนิยมเอาไปหมก
เออ
ไปแปรรูปมันได้อยู่
ดูงาน
โอ้อันนี้เป็นเป็นเตาเผาเตาเผา
เตาอบถ่าน
อันนี้เตาอบถ่านเตา
เตาอบบ่
เออ
เผาเตาอบมันเลย
เตาอบ
เป็น
นี่ไผ่ปักกิ่ง
น้ำส้ม เขาเอิ้นน้ำอิหยังนะ
น้ำส้มควันไม้
นี่ท่อ
น้ำส้มควันไม้
อันนี้น้ำส้มควันไม้เป็นกระบอกของการควบแน่น
ท่อเก็บลงคนใหม่
เออ
เนี่ยมันจะอยู่เนี่ยเนี่ยถังหนึ่งก็จะได้ประมาณเตาหนึ่งก็ได้ประมาณถังหนึ่ง
โอ้ ปีนี้ต้องกินจักตอเว้ย
แบบแบบนี้ถ้าเอาไปขายเอาไปหยังนี่
อ่า อันนั้นน้ำเป้าครับผมนี่นี่น้ำมันอยู่ที่ครับผม
นี่ เขาเขาเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
จะเป็นหดสวนไอ้สารพัดประโยชน์หดสวนฉีดพ่นบำรุงดินฆ่าเชื้อโรคเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้บำรุงดินปรับสภาพดิน
เออ น้ำส้มควันไม้เขาเอิ้น
ให้ดินร่วนซุย อาบน้ำให้ หมูหมากาไก่ไล่เห็บหมัด ดับกลิ่นเหม็นตามห้องน้ำ
โอ้ อันนี้ถ่านที่ได้จากเตา
อันนี้อันนี้ทานที่ได้แต่ละเตาเออนี่เตาหนึ่งก็จะได้เข่งหนึ่งประมาณนี้แหละ
เตาหนึ่งเข่งหนึ่ง
ครับว่านี่เปิดเราที่เผาตัวอันนี้ปิดมือเช้านี่มันห่อนอยู่นี่มันอุ่นนี่นี่เพิ่งปิดนี่
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวนี้เพิ่งปิดเตามือเช้านี้
นี่เป็น เตาเผา
เออ
อืม
อุ่นๆอยู่ ปิดแล้วก็สิเปิดเตานี่ก็สิเผาต่อมือหลัง เพราะว่างานมันมีหลายอย่างมันบริเฮ็ดหน้าเดียว
บ่
เตาถ่านเตาอบถ่าน
เตาถ่านนี่ใหม่ต้อง
สองเตาถ้าใครมีไม้ในป่าเยอะจะทำเจ็ดเตาแปดเตาสิบเตาเผาทุกวันก็ได้มันไม่เหนื่อยลงทีละเตา
อืม
แต่ถ้าเราลงเตาใหญ่เตาเดียวแบบเนี้ยเตาดินผมเนี่ยผมก็มีแต่ว่ามันเหนื่อย
อืม
เออเตาดินนี่นี่นี่เผาทิ้งยังไงเออ
โอ้นี่เตานี่ก็เตาบ่เนี่ย
นี่
ครับ
โอ้
พอออกมามันจะเป็นสิ
เพราะ
โอ
นี่มันเป็น้น้ำส้มควันไม้สำเร็จรูปหลังจากทิ้งไว้หนึ่งปีตัวนี้
ที่มันเป็นน้ำส้มควันไม้
ครับ
มียี่ห้อ
ก็มาสร้างเป็นรายได้เสริมขายออนไลน์อันเนี้ย
อืม มื้อหนึ่งไอ้ขวดขวดจักบาทนี่ขวดนี่
ขวดร้อยหนึ่งครับผม
เออที่เขาไปเฮ็ด อืม
อืม
คือห้าแถมหนึ่ง
มียี่ห้อพร้อม
เออ
นี่
ขวดละหนึ่งร้อยบาทเป็นน้ำส้มควันไม้บริสุทธิ์
อืม
เป็นหัวเชื้อน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ ได้ทั้งน้ำส้มคนไว้ได้ทั้งถ่านนั่นแหละ
เออได้หอทานพุ่น นี่ก็มีบ่อปลาคือกัน
น้ำเขียวเลยน้ำใส
เออน้ำใส
สวย
นี่เป็นบ่อปลานี่
คือหลักๆต้องมีบ่อน้ำครับ
มีบ่อน้ำเลี้ยงปลาเนี่ยก็
ต้องมีบ่อน้ำ
เลี้ยงปลาเนี่ยก็ช่างมีบ่อน้ำ
อืม
อืม
ไว้สำหรับใช้เนาะ
หดสวนหน้าแล้งมันต้องหดสวนอีเดียก็บ่
บ่อน้ำมันต้องหด
แห้งหลายลงมาหลายเติมแล้วครับบ่มีน้ำเติม
อืม เออ
มันไอ้นี่ อะไรลูกด้วยอันนี้แหนแดงไว้สำหรับเลี้ยงปลาเพราะปลากินพืชเห็นตรงนี้แดงไว้
โอ้ผมแหนแดง
อืมเอาไว้สำหรับเลี้ยงปลานะเพราะว่าเขาสิโยนลงไปบ่ได้เพราะว่ามันมันโยนลงไปแต่ปลามันกินเบิดมันก็สูญพันธุ์
อ๋อ
มันต้องแยกเลี้ยงไว้ต่างหากพวกนี้
แหนแดง
แหนแดงอะซอนล่าไมโครฟินล่า
อืม
นี่ผักหวานปลาเริ่มใหญ่
ต้นไม้ มันก็เริ่มเริ่มเออไปแต่งไปเผาถ่านจังซี่มันบ่ได้มาแต่ง
โอ้ลม
แต่งออกให้เบิดให้เหลือแต่ง่ายใหญ่เหลือแต่ทรงพุ่มไว้ แต่หน่อยเขาก็ไปเผาถ่าน
ผูกเต็นท์นอนสบายเอ้ยผูกเปลนอนสบาย
อืมก็เลยเอา
ทำเลยเห็นบ่
สวนไผ่เป็นแถวเลยบัดนี้
เอาไผ่เอาไผ่มาปลูกแทน
เออสวยงามแบบ
พู้น
ร่มมันเย็นสบาย
ร้อยห้าสิบเมตร
อืม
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 เย็นเนาะ
เย็นเย็น
บางทีมันเติมเชื้อไปแล้วมันบ่ขึ้น
สวน
มา
ยางหน้าหาปีเลย
อืมห้าปี
ต้นนี้ขึ้นไรคือต้นนี้
อืม
ขึ้นเหลืองเตี้ยออมไม่ขึ้นเหลืองเบิดไปสุดนึงเลย
กำลังออก
โอ้นี่บ่ออกแล้ว
ต้องรอ
ออกแล้วเก็บไปแล้วมันเสือแล้ว
ต้องรอเดือนกรกฎาคมมันขึ้นปีสองปีแหละเพราะว่ามันหยอดได้มันหยอดได้สามปีเลย
อืม อืม
หยอดไล่หยอดมากแต่ปีหกสามหกสองหกสาม
อืม
สามหกสี่ก็ไล่มาอีกหน่อยหกสี่ใส่หลายซื้อมาหลาย
ผักหวานเต็มเลยล่ะ
จะมีเอ่
อันนี้ยางแดงเลย
ยางแดง
อย่างแดงเป็นต้นมั่งย่างที่หายาก
อืม
มันบ่ค่อยมีง่าย
ยางแดง
ไม่เสือไม่แดงบางคนก็เข้าใจว่าจะมีแต่ยางนาอย่างเดียวจริงๆแล้วมันมียางแดงด้วย
อืม
อืม
ถ้าคนเลี้ยงไม้ป่าก็จะรู้ก็จะชอบเนื้อมันสวยกว่ากัน
อืม
สีแดงเป็นไม้ตระกูลวงยาง
อืม
นี่แหละ
ยางแดงอืมเพิ่งเพิ่งเห็นนี่แหละ
พอคนชอบปลูก เออพอคนชอบปลูกไม้ป่าปุ๊บโอ้ยข่อยบอกข่อยมักบ่มักเลยยางนาข่อยมักยางแดงที่นี่ก็จะว่าอะไรที่นี่
อืม เพิ่งเห็น
โมโหว่ามันมีแบบนี้อีกเออมันต้องมี หลายอย่างตัวคือมะค่าแหละมะค่าม่วงมะค่าแต้เหมือนกัน
ไป
อ่า กระดอกกระเจียวปลูกแซมไปเบิดเอ้ยอีลอกดอกกระเจียวจะมีต้นอีลอกนางลอกสิเขาก็ปลูกไม้ปงไม้ป่าพวกอาหารในป่าเนี่ยเก็บมาไว้หมด
อืม
ก็มีนางหลงนางหลอก
ยกปลามาไว้ในนี้เลย
กระเจียว แม่นครับผม คือว่าเขาบอกไปเขาป่าเลือกแล้วต่อไป
เออ ยกปลามาไว้ในนี้เลย
เขาอยากกินกระบุก
อ๋อ
เขาอยากกินลอกเขาก็เฮ็ดวิธีเฮ็ดกินเป็นก็มาเอาเดี๋ยวเลยจังซี่เวลาเขาขึ้นเขามีสวนป่าดอกกระจงกระเจียวล่างสุดไหมเขาก็เก็บไปลวกเลยเลยจังซี่
สมัยตะกี้จะกินต้องเข้าป่าเนาะต้องหาไปหามาตื่นแต่เช้า
แม่นครับผมทุกมื้อต้องเข้าป่าที่นี่ป่าโดนโดนป่าโดนบุกรุกเมื่อไหร่ตอนนี้
<chuckles>
ถ้าเลือถึงเรือยังไป มันก็บ่ค่อยมีแล้ว หายาก เสี่ยงนำมันจะเข้าไปก็ไปอันตรายนั่น
อืม
เอามาอยู่ของเขาจังซี่ จังซี่ก็ทีนี้บ่อยากตัดมันที่แล้วไปตัดไปเผาถ่านเพราะเห็นเห็นอยู่ข้างมันเกิดเป็นหลายซะเลย
อืมอืม
มันขึ้นเป็นแพร่แล้วมื้อนี้
เฮ็ดขึ้น
ก็เลยปล่อยไปเลยจังซี่ ก็เลยว่ามีเวลาก็สิตัดแค่ปลายออกซื่อ
ปลา
พวกสีดาพันธุ์ไม้พวกไม้ผลต้นนี้
โอ้
มันจะมีสีดาแดง สีดาแดงกันเพื่ออะไรจะว่าเป็นใส่ใส่แดงแต่ว่าเป็นสีดาเขียวใส่แดงนี่เป็นสีดาแดงใส่แดงแต่ก็จะเป็น
โอ้ ที่ใส่มันแดงๆอ่ะ
อ่าครับผมใส่แดงก็จะมีตั้งแต่แตงโม
สีดาแดงใส่แดง
หงเป่าสือหงจ้วนสือ
ไอ้เขียว อืม
ฝั่งนี้ก็จะมีศรีสะเกษสามแดงอโยธยาสามสิ
อืม
พิจิตรสาม
นี่เอาไว้
อืม
มีต้นพันธุ์
อันนี้ต้นพันธุ์เอ่อเสียบ
นี่ต้นพันธุ์มัน
เอาไว้เสียบยอด
เสียบยอดขยายพันธุ์การเสียบยอด
อืม อืม
เดี๋ยวมันใหญ่มันอ้วนจังหน่อยมันจ่อยจังวะ มันสิเสียบอยู่กันแหละก็บ่ได้เสียบจังว่าจะลองเบิ่งควบเนียน ไรเฮ็ด เป็นไม้ผล ขนาดหนาวเขาจะมีปลูกพวกผักสลัด
อืม
ในวัวเฮาก็เอาใช้ใบไม้น้ำปางสิมาหมักใส่ทอไว้เฮ็ดเป็นใบไม้หมักจังซี่นะ
อืม
ไว้เป็นดินใบไม้เป็นปุ๋ยหมักไปบ่ต้องไปซื้อ เฮาก็หมักไว้ปลูกผักสลัดปลูกผักหยังเต็มไปเบิดนั่นแหล้วเพราะว่าหน้าหน้าหนาวมันปลูกดีตัวแล้วอากาศมันดี
อืม เออ
อ่า นี่ส่วนสวนสัตว์ ต้นจังซี่ก็หลายพันบาทเนาะเป็นไม้หลอมขายมะลิจังซี่
อืม
ต้นจังซี่ก็บ่หาหกพันบ่ไปซื้อเขา ต้นใหญ่ เอามาปลูกสองใบเบี้ยหน่อยไอ้ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ต้นใหญ่เลย อ่ะพวกผักพริกไทยดีปีจังซี่
อืม
ผสมผสานพวกมันอยู่ลำไรตัวเลยพวกนี้บ่มักแดดบ่มักลมเกินไปดีปี เอ่อต้นดีปีครับ
เมล็ด กำลังดีปีครับ
อืมเนี่ยไอ้มัก
เอาไปคั่วใส่ปลาไหลเด้อ
ขั่วใส่ปลาไหลพวกผัดหนูขัวหนูพวกผัด ไอ้เครื่องแกงอีหยังนั่นน่ะแหละโอ้ยดีใส่ปวดหยังคนมัก
ดีปี เป็นพริกแกง มะนาว
อืม
หน่วย
หน้าพันธุ์เกษตรอันนี้
เขาเอิ้นพันธุ์หยังนะ
พันธุ์เกษตรเนี่ยของผมแต่ว่าคน
เปิดคิดว่าส้มโอ
คนอื่น คนอื่นเขาจะบอกว่าเป็นมะนาวคังแต่ว่าของข่อยมันบ่บ่คือคังเนี่ยเพราะว่าข่อยไปเบิ่งเขามันคังมันขึ้นหน่วยบักกูดนี่
เออ
มันจะคุกคังเลยผมพอใหญ่ขึ้นมันน้อยมันสิเกลี้ยงมันสิกลมเพราะมันเหลืองน่ะน้ำมันไหลที่เนี่ยมาพาแล้วมาบีบใส่ถ้วยนะใส่ขวดเก็บไว้
อืม อื ม
ผมไปซื้อมาจากงานเกษตรปราจีนนั่นแหละ อยากให้ปลูกใส่เพาะไว้เลยเพื่อเอาเม็ดเอาไปขอเม็ดพันธุ์เขามาแต่ไปกินเม็ดแบบแบบดิบแบบสุก
อืม อืม
มันมีเบิดแล้วพริกก็เลี้ยงไว้อ่าเอาก็ ปลูกใส่พอใส่กระถางแซมไว้ เป็นพริก ข้างๆก็เป็นพริกไทยจังซี่นี่พริกไทยตลอดแนว ส่วนพวกไม้กล้วยหอมยังพวกอยู่ฝั่งที่ก็เริ่มน้อยลงแล้วพวกไม้ผลมาเฮ็ดใหม่ ฤดูกาลของมัน
โอ้นี่ห่อตักไปกินด้วย
โอ้ยก็เด็ดไปเถอะเมียก็เป็นดัด
เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย
ไหนมันปู
ต้นมันปูกินแซ่บเพื่ออย่างนี้ครับผมกับลาบด้วยโอ้ย
กินเขาเขาเขากินกินเป็นผักมันบ่
ครับผมเนี่ยแหละ
เออ
มันปูได้ยินแต่ชื่อ
ไม้ป่ากินใบ
นี่แหละ
นี่นี่แหละเพิ่งเห็นนี่
นี่แหละ
เออไม้ป่ากินใบหนึ่งเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยแหละหนึ่งในเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยแหละพวกไม้ป่ากินใบ
เออ เพิ่งเห็นเนี่ย
ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีทั้ง
ไม้มันปู
นั่นแหละ
ชาติ
เออ
กินได้ทั้งปีกันเจ้าเจ้าขยันเด็ดหนอด
กับลาบกับก้อย
กับตาบกับก่อยกับหยังกินไปมากกว่าไปนอนกินกันอยู่บ้านพยอมไม้แดงไม้แดงปลูกผักหวานป่า
อืม เพิ่งเห็น มื้อนี้ก็ได้ไปมาสองสวนแล้วครับ
อืม
<laughs> ถือว่าคุ้มครับมื้อนี้มาสองสวนเลย เดี๋ยวมาเบิ่ง
สองตัว ยางสองกิโล
การ
สามกิโลอ่ะ
วิธีการเนี่ยหลักการเออ
ไอ้ หลักการของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดแบบ
แบบใดเขาจะถึงอยู่ได้
กัน <laughs>
เขาอยากสร้างเอาเงินเฮ็ดเอาเงินในเลี้ยงปลาเลี้ยงในบ่อ
ร่มรื่นน่าอยู่ครับ
เผาถ่านเฮ็ดที่ดินโอ้ยอืม
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับผมครับผม
พี่ พี่พี่หยังนะ
ชื่อสมพรครับผมสมพรดีอ่อง
เออเจ้าของ
ครับสวนบ้านสวนสเจริญ
บ้านสวนสอเจริญอยู่นี่ครับเออ
ครับผมป้ายอยู่ข้างหน้า
ถ้าเขาจะเข้ามาชมมาหยังได้บ่บัดนี้
อ่าได้ครับผมเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละแต่กลางคืนไม่ได้เปิดเด้อเปิดเฉพาะแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
เออ เบิ่ง
สิบสี่
ที่มาอยู่ในบ้านเนี่ยมาเที่ยวเที่ยวได้ครับผมที่นี่มันเป็นแหล่งเรียนรู้
เออ
ครับผม
มื้อนี้ขอขอบคุณหลายครับที่ให้การต้อนรับและพาแนะนำพาพาย่างเบิ่งครับมื้อนี้
ครับผม โอ้ได้ครับผมอ่าขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ